สวัสดีครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้พามาดูโรตารี่นะครับ เม็ด ยี่สิบครับเม็ดยี่สิบ โรตารี่เม็ดยี่สิบตัวนี้เป็นโรตารี่เม็ดยี่สิบของโชคชัยนะครับ <coughs> โรตารี่เม็ดยี่สิบโชคชัยครับสภาพประมาณนี้ครับเดิมๆครับ ภาพสวยครับรูสลักแน่นๆแต่ว่าสีไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าเดิมดีครับ ถือว่าแจ่ม ครับสำหรับตัวนี้เป็นโรตารี่เม็ดยี่สิบนะครับ ตัวนี้มียอยปั่นให้เป็นโรตารี่โชคชัยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ราคาต่อรองได้นะครับ ราคาต่อรองฟันอยู่ประมาณนี้ครับฟัน ใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้ปกติครับสำหรับตัวนี้ สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันเนาะเพจร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ